จ่อ warp สูงนะจ่อ warp สูงใจเย็นจ่อ warp สูงนะเล่นช้า เล่นช้าจ่อ warp สูงครับจ่อ warp สูง ฟังเข้าไปแล้วตั้งหมอกพูม่านะครับแล้วระเบิด bomb ใส่ทางซ้ายฟัง3 2 1เข้า ตั้งนิ่งตั้งนิ่งตั้งนิ่งหมอกพูม่าขึ้น bomb ซ้ายหมอกพูม่าขึ้น bomb ซ้าย
จับแล้ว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 
ยิงซ้ายหมดยิงซ้ายหมดยิงซ้ายหมดบอก
จับอยู่จับอยู่
บอกย้ำๆนะพูม่าย้ำๆพูม่าย้ำพูม่าย้ำตรงไว้ไหนยิงซ้ายให้หมดไหนยิงซ้ายให้หมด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 
บนซ้ายไป
ซ้ายหมด
ซ้ายบน
ซ้ายหมดยิงซ้ายหมดยิงซ้ายหมดฟัง3 2 1ขยับขึ้นซ้ายบน2ช่องแล้วยิง ขยับขึ้นซ้ายบน2ช่องแล้วเคลียร์เคลียร์ขึ้นไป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 ที่เหลือตายเติมที่เหลือตายเติมที่เหลือตาย1ค่อยๆเดินขึ้นบน2ช่องยิง ฟังหยุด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 ตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนปัดเพื่อนติดสลัน3คนสุดในดงเคลียร์ไป ฟังสแปมบนครับ spam damage ขึ้นบน spam damage ขึ้นบน spam damage ขึ้นบนยิงบนไว้ยิงบนไว้ยิงบนไว้หุ่นเปิด barrier ขึ้นหุ่นเปิด barrier ในดงไว้ barrier ดงไว้แลนใหม่แลนใหม่แลนใหม่ ยิงบนไว้ดิ
เจอติดตามอีกแล้วเจ็ดแปดเล่นกรีดกันอีกแล้ว
นะเดี๋ยวมีคิวหลังตั้งหมอพูม่าขึ้นเล่นพ่นในดงไว้หมอพูม่าเขาพ่นในดงไว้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 เห็นไหมเข้าตามหลังมาพ่นในดงไว้ พ่นในดงไว้ฟังเตรียมยกขวานะ3 2 1เดินตามพูม่าไปเดินตามพูม่าไปเดินขวาไปเดินขวาไปตั้งขวาสุดตั้งขวาสุดตั้งขวาสุดพ่นดงพ่นดงไว้ก่อนพ่นดงไว้ก่อนพ่นดงไว้ก่อน ฟัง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  ขึ้น แถบซ้ายมากลางนะ3 2 1ตั้งกลางนี้ตั้งกลางนี้ตั้งกลางนี้แล้วยิงซ้ายตั้งกลางนี้ยิงกิมก่อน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 ฟัง3 2 1ขึ้นลูซ้ายบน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 มาขึ้นลูซ้ายบนมาขึ้นลูซ้ายบนมา ต่อหมอกมาต่อหมอกมาขึ้นลูซ้ายบนมาปัดเพื่อนปัดเพื่อนขอแลนทีนึงขอแลนทีนึงขอแลนแล้วลบทีนึง แลนใหม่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 แลนแล้วลบใหม่ฟังแลนแล้วลบใหม่
เฮเซนลงมาแจ็คอยู่ขวา
ฟัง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 ต่อหมอกหน้าไว้ต่อหมอกหน้าไว้ barrier ขึ้น หุ่น barrier ขึ้นหุ่น barrier ขึ้นหุ่น barrier ขึ้น ฟัง3 2 1เดินขวา2ช่องเดินขวา2ช่องยิงหน้าไปยิงหน้าไปในดงเคดงก่อนเคดงก่อนฟัง3 2 1ขวา2ช่องไปขวา2ช่องไป ขวา2ช่องไป มาเดิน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 ตามมาไหลตามมาไหลตามมาตั้งขวาบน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 
มาแล้วมาแล้ว
ตั้งขวาบนยิงซ้ายไว้ตั้งขวาบนยิงซ้ายไว้ยิงซ้ายไว้ไหนปั๊มดิไหนมึงไม่ปั๊มเลยนะโอ้โหหลอดกูเห็นหลอดขึ้นรัวๆเลยหลอดดำรัวๆเลย
ในดงในดงในดง
บิชอปปัด
ในดงรอบนึง
บิชอปปัดบิชอปปัดบิชอปปัดรัวๆยิงซ้ายไว้บิชอปปัดรัวๆฟัง3 2 1แคบซ้าย2ช่องยิงไล่บี้ไล่บี้แคบซ้ายไปแคบซ้ายไปฟัง3 2 1 2ช่องขยับ จับซ้ายมาจับซ้ายมา ฟังซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาในซ้ายมาใน
โนทิ้งต่อโน
ซ้ายมาในซ้ายมาในซ้ายมาในฟัง3 2 1เดินเข้ามาในเดินเข้ามาในบี้มาบี้มาโนซิงเหลืออยู่ฟัง ฟังบี้มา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 ฟังเลยเข้าวับเลยเข้าวับมา เข้าวับมาเข้าวับมาครับฟังนะ
ต้องขึ้นซ้ายบนแจ็ค
ฟัง3 2 1ขึ้นซ้ายบนมาตรงพุ่มไม้ พุ่มหญ้าเนี่ยตั้งซ้ายบนมา แล้วหันหน้าเมจล่างเห็นไหมหันหน้าเมจล่างหันหน้าเมจล่างไป ปิด warp ปิด warp ไปปิด warp ไปฟูมาในดงหมอกขึ้นในดง
วันนี้ใครเล่นบอลหลอกแทนพี่ตีอ่ะมีปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี โอ้สูงไปโอ้สูงไปโอ้สูงไป พ่นแค่สุดจอพ่นแค่สุดจอ
หน้าบ้านมีโนซิงกับเฮดจะกำลังจะเข้านะ
ปิดบ้านไว้ปิดบ้านไว้ปิดบ้านไว้ ฟัง ranger กระจายออก ranger กระจายออก พูม่าในดงขาดนะพูม่ามีแท่งเดียวนะในดงอ่ะ
เฮดเข้านะ
ใกล้ไปไปใกล้ไปใกล้ว้าไปใกล้ว้าไปใกล้ว้าไป
เฮ้ยโดนสตาร์ติด
ฟัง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 ขึ้นซ้ายบนมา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 เร็วซ้ายบนมาซ้ายบนมา ไป defender ดิ
แล้วมันปิดไม่ติดเนี่ยปิดตัวนี้กดไม่ได้
มึง
มึงโดนสตาร์ติดไง
ฟัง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 ไหนพ่นค้ำรูไว้ไหนพ่นหน้ารูไว้เห็นตรงธงไหมพ่นนี่ไว้พ่นนี่ไว้พ่นนี่ไว้ ranger เต็มเคียในดง
สตาร์ติดอยู่แป๊บนึง
รอ
พ่นล่างไว้ไหนพ่นล่างไว้ไหนพ่นล่างไว้ทุกคนไหนพ่นล่างไว้ครับไหนพ่นล่างเห็นตรงไหม
ไหนบน
พ่นล่างไว้ไหนพ่นล่างไว้
บาเรียหน่อยครับคุณอีกตัวบาเรียหน่อยครับ
อาร์ตบาเรียก่อนครับ
ไปจะหายแล้วหายแล้วลองมันจับลองมันจับ
รอโซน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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เกมบอกตาโบถอยหน่อยกูจะลง
ตาโบหมดแล้วไอ้เหี้ยโดนตาติดไปแกหมดไปแล้ว
ฟังตั้งไว้ปิดตรงล่างไว้ปิดตรงล่างไว้ปิดตรงล่างไว้
ตอนนี้ขวาว่าง
ฟัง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  สายล่างนะครับสายล่างนะ3 2 1ขยับมาหน้าธงแล้วยิงขยับมาหน้าธงแล้วยิงกวาดล่างไป ยิงกวาดล่างไปยิงกวาดล่างไปหมอผมมานั่งไปหมอมาขึ้นมาผมมาขึ้นมายิงล่างไปให้หมดยิงล่างให้หมดฟัง damage
จับแล้วจับ
เข้าไปเข้าโลกีก่อนนะ
เข้าไปกระแทกเลยครับเข้าไปกระแทกโลกีเลย
ตายแล้วตายแล้ว
ฟัง3 2 1เข้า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 หมอผมมาขึ้นหมอผมมาขึ้นหมอผมมาขึ้น หมอผมมาขึ้นหมอผมมาขึ้นบอมดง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  หมอมาขึ้นบอมดงคายหมดคายหมดบอมดงไว้เคลียร์ดง damage เคลียร์ดง damage เคลียร์ดง โลกีหายหมดยังเมื่อกี้เนี้ย
ไม่หาย
เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด
ขยับขึ้นมาดิขยับขึ้นมา
ขยับขึ้นมาขยับขยับขึ้นไปขยับขึ้นไป
ขยับไม่ได้ได้ไงวะ
2 1เข้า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 นิ่ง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 ฟังบอกผมมายิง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 ขวาล่างไปยิงหมดฟัง3 2 1ขยับขวาลงตรงนี้ ขยับขวาลงล่างมายิงอีก2คนตายหมด
ลงมา
ถอยล่างมาถอยล่างมาถอยล่างมา เดินล่างมาเดินล่างมาปิดวาร์ปไว้ปิดวาร์ปไว้ที่4ปิดวาร์ปไว้ที่4ปิดวาร์ปไว้4ปิดวาร์ปไว้ที่เหลือเดินลงมา4ปิดวาร์ปไว้ที่เหลือเดินลงมาเดินลงมาอีกเดินลงมาอีก
เติม
ลงมาตั้งล่างก่อนเดินลงมาตั้งล่างก่อนเดินลงมาตั้งล่างก่อนตั้งล่างก่อนเดินลงมาดิเดินลงมาตั้งล่างสุดเร็วตั้งล่างสุดที่4ปิดวาร์ปไว้เคลียร์แดนในดงเคลียร์แดนในดงแดนในดงแดนในดงตัวนึงแดนในดงตัวนึง เคลียร์แดนไว้ฟังแขลงมายิงล่างยิงขึ้นบนไว้หันไปขึ้นบนไว้ ฟัง ranger ฉีกซ้ายไป ranger ฉีกซ้ายไป ranger ฉีกซ้ายไปตายเติมตายสู้ เติมสู้มา ranger ฉีกซ้ายไป ยิงหน้าไว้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 
มีตายเหรอ
ฟัง
ตาย
สาม
ชาโดไม่ได้ต้องดิสอ่ะ
แขบขึ้นบนมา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 แขบขึ้นบนแขบขึ้นบนแขบขึ้นบนครับขึ้นบนมา
มันเชื่อมอยู่อ่ะชาโดมันเชื่อม
ยิงบนยิงบนยิงบนล่อซ้ายไปดึงซ้ายไปดึงซ้ายไปแล้วบี้มาดึงซ้ายไปแล้วบี้มันหมูมาไว้หมูมาไว้ฟัง3 2 1ขึ้นบน2ช่องที่เหลือตายเติมมาไว้นะที่เหลือตายเติมมาฟัง3 2 1แขบขึ้นบนยิงแขบขึ้นบนยิง2 1เข้า เข้าก่อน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 ตั้งหมอคูมาขึ้นต้นไม้ขึ้นตั้งหมอคูมาขึ้นต้นไม้ขึ้น เคลียร์ในดงเคลียร์รอบดงเคลียร์รอบดงเคลียร์รอบดงไหนฟัง3 2 1ไหนถมลงล่างไปถมลงล่างไป ไหนถมลงล่างไปหมอคูมาไปหมอคูมาไปหมอคูมาไปเคลียร์ในดงด้วย เคลียร์ในดงด้วย ฟัง3 2 1ตั้งล่างสุดขยับมาตั้งล่างสุด ขยับมาตั้งล่างสุดขยับมาตั้งล่างสุด ล่างสุดล่างสุดล่างสุด
ไม่เข้า
สุดแมปมาเดินสุดแมปมากดพาราเซียกดยาเขียวมาคาติด ตั้งในดงไว้ตั้งในดงไว้ฟัง ฟังฟังเตรียมยกโซนนะ3 2 1ปิด skill ไหลไหลไปจอ2ปิด skill ปิดตีเวเตอร์มาไหลไปจอ2ข้างหน้าขอโซนลึกๆเลยขอโซนลึกๆฟังฟังฟังเจอตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งยิงตั้งยิงนายตั้งนายตั้งฟัง3 2 1พ้นบน3 2 1แขบขึ้น2ช่อง ยิงยิงฟัง3 2 1แขบขึ้นอีก2ช่องยิง ยิงขึ้นบนยิงขึ้นบนยิงบนปั๊มมือไปดิปั๊มมือไปปั๊มมือไปฟัง3 2 1แขบขึ้นบน2ช่องยิงเดนเจอร์แขบขึ้นมายิง เดนเจอร์ขยันตามไปฟัง3 2 1เดินตามภูมาไปเดินตามภูมาไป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 ฟังตั้งโค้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 ง
พีบกดปัดโอ้โหติด
ปัดปัดปัดฟัง3 2 1ซ้ายอีก2ช่องครับซ้ายอีก2ช่องพ่นซ้าย2ช่องที่วับเปิด safe เติมที่วับเปิด safe เติมใครตามใครเติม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 เข้ามาเดนเจอร์บินหลังไว้ที่สี่บินหลังไว้ฟัง3 2 1ซ้ายอีก2ช่องบี้มันบี้มันบี้มันฟัง3 2 1หน้าอีก2ช่องแคบตามไปแคบตามไปแคบตามไปฟัง3 2 1ตั้งก่อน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 ยิงหน้าไว้ยิงหน้าไว้ยิงหน้าไว้ยิงหน้าคำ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 ไว้ตัวนั้นตัวหน้าดงตัวนึงลูนั้นนั่นตัวนึง ลูนั้นตัวนึงไข่ไม่ปั๊มไข่ไม่ปั๊มไข่ปั๊มมอสโคไม่ปั๊ม ยิงยิงล่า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 งไปยิงล่างไปยิงล่างไปผมยังอยู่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 ข้างหลังตายเติมมาข้างหลังไม่เติมกูมาเลยแม่งเติมมาหมดทั้งกิวแล้วมึงไม่เติมกูเลย เล่นอยู่ไหนกันเนี่ย2 1เข้า นิ่งนิ่งนิ่งหมอบกูมาขึ้นหมอบกูมาขึ้นเคลียร์รอบดงเคลียร์ ranger หลังเคลียร์ ranger หลังหมอบมาขึ้นเคลียร์รอบดงเคลียร์รอบดงเคลียร์รอบดงเคลียร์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 ดงไปก่อนเคลียร์ดงไปก่อนเคลียร์ดงไปก่อนฟัง3 2 1เจาะใต้ตีนเจาะใต้ตีนแล้วเคลียร์ดงเจาะใต้ตีนแล้วเคลียร์ดงก่อนเจาะใต้ตีนแล้วเคลียร์ดงปั๊มมือขึ้นฟัง3 2 1แคบลงล่าง2ช่องแล้วยิง แคบล่าง2ช่องแล้วยิงลงมาฟัง3 2 1ลงมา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 เร็วเร็วเร็วเดินลงมาเดินลงมาลงมาเดี๋ยวโดนหลังฟังไหลตามมาไหลมาไหลมาปิด skill ไหลมา ขอข้างหน้าขอโซนข้างหน้าขอโซนหน้าข้างหน้าจะเย็นข้างหน้าจะเย็น ขอโซนหน้าก่อน ขอโซนข้างหน้า ขอโซนหน้าตั้งหยุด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  หยุดข้างหลังไวๆ ข้างหลังไวๆ ข้างหลังไว้ใครอยู่นั้นอ่ะเคลียร์ในดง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 
หน้าหน่อย
โดนจับในดงฟัง3 2
ถึงหน้าบ้านแล้วแจ็ค
ฟัง3 2 1เข้า
พูม่าอยู่ใต้ตีนอ่ะ
นิ่งนะฟัง3 2 1บอกว่าขึ้นยิงแบเด็กไปยิงมาอีกเลยข้างหลังไปฟัง3 2 1ขยับลงล่าง2ช่องครับพูม่านำมาพูม่านำมา
เจอเลยนะ
3 2 1ขยับพูม่าไปขยับพูม่าไปเลนเจอร์ขยับไปก่อนเลนเจอร์ขยับไปก่อนที่4บินหลังไว้ที่4คุมหลังไว้ที่4คุมหลังไว้ที่4คุมหลังไว้
สอนยิงสวนไปได้
ที่4คุมหลังไว้ฟัง3 2 1ตรงหน้าขยับซ้ายไปยิงหลังไปยิงหลังไปเกี่ยวหลังไปเกี่ยวหลังไปปั๊มมือดิแล้วรุ่นไหนปั๊มมือดิเอฟปั๊มมือเอฟปั๊มมือเอฟปั๊มมือขึ้น ปั๊มมือขึ้นฟังข้างหน้ายิงไว้ข้างหน้ายิงไว้ข้างหน้าอยู่ตายเติมตายเติมมาตายเติมมาข้างหน้ายืนอยู่นะ ยังยืนอยู่นะเห็นไหมว่าคนปั๊มยืนอยู่ไหม เออใครตายนะไม่ปั๊มมาดูนะฟังยังอยู่
ไล่พูม่าอยู่ไล่พูม่าอยู่ไล่พูม่าอยู่
เอาอยู่ยังเอาอยู่ฟัง ฟังปล่อยแฮนด์ปล่อยแฮนด์ปล่อยแฮนด์ก่อนปล่อยแฮนด์ก่อนเดี๋ยวเปลือง ปล่อยแฮนด์ก่อนเปลือง
หลังเข้าเยอะนะ
หลังหน้าวัดมีเข้าตลอดเลย
ฟังก่อน ให้ได้เป็นเอาไว้เคลียร์หลังเคลียร์หลังเคลียร์หลังเออ
ตาย
ฟังหาได้เบรขึ้นบนหาได้เบรขึ้นบนรุนนายตั้งหาได้เบรขึ้นบนครับตั้งหาได้เบรขึ้นบนตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ใจเย็นนะ ฟังนะบาเรียไว้ บาเรียไว้ฟังสาม
ตั้งบาเรียใหม่ได้ไหมมัน
ฟังหยุดก่อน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 ข้างหน้าหยุดก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นข้างหน้าหยุดก่อนฟัง แยกสองโซนแยกสองโซนแยกสองโซนซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งโซนหลักที่หนึ่งที่สองมาซ้ายที่สามไปที่หนึ่งที่สองมาซ้ายที่สามไปขวา เร็ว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 ตีก่อนไปขวาตีก่อนไปขวา เออฟังหาได้เมขึ้นบนไว้หาได้เมขึ้นบนไว้ ฟังขยับขึ้นนะสามสองขยับขึ้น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 
วุน
เออยิงไว้ยิงไว้ฟังสามสองหนึ่งขึ้นบนสองช่องแล้วบอมดงขึ้นบนสองช่องแล้วบอมดงเคลียร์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 อยู่ได้ดง
คุณจับอยู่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 
เคลียร์ดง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 แล้วไปหุ่นแล้วไปหุ่นแล้วเออสเปซหุ่นไว้สเปซหุ่นไว้สเปซหุ่นไว้สเปซหุ่นในดงไว้ก่อนสเปซหุ่นในดงไว้ ปามันปามัน
ฆ่ามันยังไงวะฆ่ามันยังไงวะ
เปิดแรงเปิดแรงเปิดแรงขึ้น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 
แม่
ฟังเคลียร์บนไว้เคลียร์บนไว้ไหนเคลียร์บนไว้ไหนเคลียร์บนไว้หุ่นตายแล้วหุ่นตายแล้วฟังเคลียร์ดงเคลียร์ดงขึ้นหมอขึ้นใหม่
ฆ่าไม่ได้อ่ะติด
หมอขึ้นใหม่หมอขึ้นใหม่ยังอยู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 ่โนซิกยังอยู่ปั๊มมือขึ้นปั๊มมือขึ้นยังอยู่ยังอยู่ขึ้นบนไว้ยิงขึ้นบนไว้ยิงขึ้นบนไว้ยิงขึ้นบนไว้เออโนซิกจะหมดโนซิกจะหมด
ติดภูมา
ดิดอยู่ดิดอยู่ดิดอยู่ตัวนี้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
จับให้ข้างหลังกูจับไว้ข้างหลังอยู่
ดิดอยู่
ตามเข้ามานะยังอยู่ได้ยังอยู่นะ
เติมเข้าไปเติมเข้าไปเติมเข้าไป
พอมันตายอ่ะพอมันตายอ่ะ
เติมเข้ามาเติมเข้ามาเติมมาตั้งซ้ายสุดเติมมาตั้งซ้ายสุด
เขาบอก
ตั้งซ้ายสุดตั้งซ้ายสุด
ตามมา
เล็ก
ดังโนซิงดังโนซิงเออพ่น
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตั้งหน้าบ้านซ้ายตั้งหน้าบ้านซ้ายตั้งหน้าบ้านซ้ายเร็วๆเข้ามาตั้งหน้าบ้าน
เบลดิกเรียกหลังเบลดิกเรียกหลัง
ฟัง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 ตั้งหน้าบ้านซ้ายตั้งหน้าบ้านซ้ายเร็วๆเติมหน้าบ้านซ้ายเติมหน้าบ้านซ้ายเติมหน้าบ้านซ้ายเข้ามาตั้งหน้าบ้านซ้ายภูมิมาหมดแล้วหมดแล้วภูมิมาหมดดงขึ้นเออใครหมดวะ
เราอยู่
มันหมด
อยู่ข้างใน
เราก็หมด
เต็มเลย
ฟัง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 
ดิ
อยู่บ้านอยู่บ้านฟังฟังไหลนะสามสองหนึ่งเดินลงล่างมา
อะไรไปเบลดิกแม็กเจอแล้ว
ลงล่างมาเออฟังฟังอยู่ก่อนอยู่ก่อนตั้ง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 ก่อนฟังนะ ตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนหมอพูม่าขึ้นหายใจเย็นหายใจเย็นหายใจเย็นอย่าแหลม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 
หลัง
หลังขยับมาหลังขยับมาฟังใจเย็นนะครับ
ช่วยเคลียร์หน่อยไรเรนเจอร์
หมอคูมาขึ้นหมอคูมาขึ้นระวังโดนจับเรนเจอร์คอยเคลียร์หุ่นเรนเจอร์คอยเคลียร์ชูล่าไว้นะฟัง3 2
ชูล่าโดนติ๊กตัวหนึ่ง
แอบลงล่างสองช่องแอบลงล่างสองช่องแอบลงล่างสองช่องฟัง3 2 1แยก2โซนเดินลงล่าง2ช่องแยก2โซนแยก2โซนลงล่างมาขยับมาขยับมาฟัง3 2 1เดินลงล่างไป2ช่องพ่นไกลไว้พ่นไกลสุดจอไว้พ่นไกลสุดจอไว้ชูล่า
ติดติด
ตาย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 
ติดไอ้สัตว์
แม่นั่งเลยจัดกันแล้วที่
ฟังนะฟังนะเข้าไปแล้วกระแทกบักไอ้กระแทกโลกีนะ
ข้างหลังมึงอยู่เต็มเลยข้างหลังอ่ะ
กูไม่สนเดินช้าเราย่อเข้าไปกระแทกกูบอกแล้วไอ้เหี้ยเดินไป
เอาไปกิน
เข้าไปแทกดิแทกเข้าไปไหม
ตายยัง
ตายแล้วบอก
ผิดไม่ตาย
ฟังข้างในเข้าไปเคลียร์ห้องหินเลยครับข้างในเข้าไปเคลียร์ห้องหินเลยเข้าไปเคลียร์เลยฟังตีสี่ดักตรงตีสี่ดักตรงพี่เรียกผู้มาไว้พี่เรียกผู้มาไว้
จับ
ผู้มาไว้ผู้มาไว้ดักตรงดักตรงดักตรงตีสี่มาช่วยเพื่อนครับตีสี่มาช่วยเพื่อนตีสี่ทิ้งเพื่อนเหรอมีใครมั่งดูเข้าหมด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 ปั๊มมือขึ้นปั๊มมือขึ้นปั๊มสวนปั๊มสวนปั๊มสวนเดินขวามาเดินขวามาเดินขวาไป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 เดินขวาพ้นเดินขวาพ้นเดินขวาพ้น
พี่ดีแล้วพี่ดีแล้วพี่ดีแล้วจัดการเลย
โลกีตายไหมโลกีตายไหมโลกีตายแล้วฆ่านะ
ตาย
ฆ่าหมดฆ่าหมดฆ่าหมด
พี่ดีมาแล้ว
ตายหมด
เปิดวาร์ปหน่อยครับได้เซฟ
โลกีไม่สะเทือนเลย
ฟังเรนเจอร์เข้าไปก่อนเรนเจอร์เข้าไปแล้วยิงก่อน
วัวเกมทีหนึ่ง
เรนเจอร์เข้าไปกำมือแฝงแล้วยิงยิงได้แล้วบอกเรนเจอร์เข้าไปกำมือแฝงแล้วยิง
เวท
โดนล่วงแล้วล่วงแล้ว
ฟัง3 2 1เข้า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 หมอมากขึ้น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 เฟนซี่นะเฟนซี่นะเดินออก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 ไปเดินออกไปปั๊มมือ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 เดินขวาไปเดินขวาไปเดินขวาแล้วยิงเดินขวาแล้วยิงเดินขวาแล้วยิง
เขาดงได้แล้ว
ข้ามมัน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 ไอ้ใครออกมาไปเมื่อ